เห็นแล้ว นติงซึ่งแม่น้ำอปรังปีแม้อื่นอีกปุจฉิถามแล้วอิติว่า
เดี๋ยวหน้าเท่าไรนะยังไม่ได้ดูเลย
หน้าที่สิบห้า
หน้าที่สิบห้าแล้วตอนนั้นหลวงพ่อเปิดไปหน้าอะไร โอ้ตั้งหน้ายี่สิบห้า
สิบห้า
สิบห้า ตรงตรงไหน
ตรงนับ
โสตังใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ้าวเอาใหม่โส
โส โสราชาพระราชานั้น อุตตริตวาเสด็จข้ามขึ้นแล้วณทิงซึ่งแม่น้ำตังนั้น คัจฉันโตเสด็จเข้าไปอยู่ปุตตะโตข้างหน้าทิสวาเห็นแล้วณทิงซึ่งแม่น้ำอปรังปีแม้อื่นอีกปุจฉิถามแล้ว
อ๋อแม่น้ำนี่เป็นแม่น้ำตรังใช่ไหม
ไม่ใช่
ปุชี
ปุจฉิถามแล้วอิติว่าอยังนาทีอันว่าแม่น้ำนี้ กานามะชื่อว่าอะไร อิติอย่างนี้โส
กากาแปลว่าอะไร อ้าวแปลต่อหลวงพ่อบอกเฉยๆไม่ได้ถาม นะ ทบทวนห้ามผิดไม่เอกไม่โท เปิดทบทวน อ้าว อมัจจา
โสอมจาอันว่าหมา
นะเตเตจะไปโสทำไม
เตอมจาอันว่าหมาทั้งหลายเหล่านั้นอาหะกับทูลแล้วอิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพอยังนะอยังนะทีอันว่าแม่น้ำนี้ นามะชื่อว่า นี นีละวาหนานีวาหละนา
ลวา
อิติดังนี้ราชานพราชาปุจฉิตรัสถามแล้วอิติ ว่า
ปริมาณัง
ปริมาณังว่าปริมาณ อัส
อัสสา
อัสสา
ณทิยา
ยา
อัสสาณทิยา
อัสสานติยาแห่งแม่น้ำ
นั้น
นั้น
กิ่ง
จริงอย่างไรอิติดังนี้ เตอมัจจาระหมาทั้งหลายเหล่านั้นอาหะกับทูลแล้วอิติ
เหล่านั้น แม้อาหาเออ
อาหะ เอ๊ะ
ทั้งหลาย
ไม่ใช่เอออาหังสุ
เออ
อาหังโส กะทูลแล้ว อิติว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สมมุติเทพ อัตตโยชนัง
อัฏฐะ
อัตถโยชนังอันว่ากิ่งแห่งโยชน์
กึ่งกึ่งกึ่ง
อันว่ากึ่งแห่งโยชน์โดย
อันว่ากึ่งแห่งยอด
อันว่ากิ่งกึ่งแห่งโยชน์ปุถุ
คัมภีร์
อะไรคัมภีระโตปี โดยส่วนลึกบ้าง ปุถุ ปุถุระโตปีโดยส่วนกว้างบ้าง อิติดังนี้วัจนัง วัจนัง
เสสังวจนัง
สีสังวัจนังแล้วก็คำที่เหลือ ปุริสะปุริมะสะ ทิ สัง สะ
แม่หมอมามาจากไหน
เออ
อ้าวปุริมะ
ปุริมะสะทิสัง เป็นเช่นจับด้วยคำมีในก่อนเอวะนั่นเทียวโหติย่อมเป็น
ครับ
ปนะก็ ราชานุพระราชาที่สวายเห็นแล้วณทิงซึ่งแม่น้ำ ดังนั้น
อนุ
อนุสรันโต ทรงตามระลึกถึงอยู่ ธรรมะธรรมานุสติซึ่งธรรมานุสติอิติว่า
อ้าวพนมมือสวากขาโต สวดด้วยตนเองเลยอ้าว สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิตเอาว่าไปเอาว่าพร้อมหลวงพ่อเลยเอาสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาล เอ สิโกว่าไปเรื่อยๆดิ
โอ
โอ โอ
ปนายโก
ปัจจัตตังเวทิตา วินโยหิติดังนี้เป็นต้น อ้าวดังนี้เป็นต้น อิติดังนี้เป็นต้น อิติดังนี้เป็นต้น
อิติว่า
อิติว่านั่นนะสวดไปแล้วเมื่อกี้เอาอิติดังนี้เป็นต้น
อิติดังนี้เป็นต้น
อ้าวปักขันธิ
ปะขัน ปะขันธิ
แล่น แล่นไปแล้ว เอาเนี่ยจะแปลใช่ไหมเอาอิติว่า อุตสาห์พาสวด เอาอิติว่า
อิติ ว่า
อ่า ว่าไป ว่าไงว่าไปภาษาไทย ภาษาไทยเขาว่าไง
ธรรมโม
เอาเขาทำโมอันว่าธรรม
ธัมโม พระธรรม
ภควตาภควตา
ภควตา
อัน
พระผู้มีพระภาคเจ้าสวากขาโต ตรัสดีแล้ว
อ่า
ดังนี้เป็นต้น
เป็นประโยคอะไรอะไรวาจก อ้าวแปลใหม่ดิมีอันไหมเอาดูดูดิอ่าอันว่าอันว่าธรรมดูภาษาไทยเลย อันว่าธรรม
คำว่าธรรม
อัน
อันพระ ผู้มีพระภาคเจ้าตรัสดีแล้วดังนี้เป็นต้น
อย่าเพิ่งไปดังนี้เป็นต้นเป็นประโยคอะไร มีอันไหม ไม่มีให้นะมีแต่อันเฉยๆ
กระตัว
กระตุมีอันเหรอ
ธรรมะหรือเปล่า
เอาเราไม่รู้ล่ะนั่นว่าไงมันก่อนนะ แล้วมันจะไปก้มเนี่ยนะจะไปอะไรวะเนี่ยคุณต้องจำให้ได้ดิ ไม่มีให้มีอันมีให้อะไรเมื่อเมื่อก่อนอ่ะ ไปถามหลวงพี่ดิ ไปถามหลวงพี่ยง มีอันไม่มีให้
ลืมไปแล้ว
<laughs> เออมีอันแต่ไม่มีให้ อ่าถามตุลาตะเลยไปถามตุลาเลย
หลวงพี่ลืมไปแล้ว
มีแต่อันไม่มีให้ มีอันว่าด้วย อันว่าธรรมอันพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว อ้าวถ้าได้คำตอบแล้วเหมาแท็กซี่กลับมา ได้คำตอบแล้วเหมาแท็กซี่กลับมา ประโยคอะไร
กมะ
รู้ได้ไง ก็มีอันไง เออ เอาเอาใหม่ที่อันว่าธรรม ธัมโมอันว่าธรรม
ธัมโมอันว่าธรรมภควตา อันว่าพระผู้มีพระ
แหมอันว่าไม่ได้เอาไหมธัมโม
ธัมโมอันว่าพระธรรม
อืมเออ
ภควตา อันพระผู้มีพระภาคเจ้าสวากขาโตตรัสดีแล้วอิติดังนี้เป็นต้น
เออเป็นประโยคอะไรนะ
กมะ
เออกรรมวาจกอันอ้าวปักขันธิ
ปักขันที่เสด็จแล่นไปแล้ว ราชาอันว่าพระราชา
อติ
อติกะมิตวา ครั้นเสด็จก้าวล่วง
แล้วอ่า
แล้ว ณทิงซึ่งแม่น้ำตังปีแม่นั้น ทิสวาทรงเห็นแล้วณทิงซึ่งแม่น้ำอปะรังปีแม้อื่นอีก
อ่า
ปุจิถามแล้วอิติว่านะอยังนาทีอันว่าแม่น้ำนี้
ครับ
กานามะชื่อว่า
ชื่อว่ากา
ชื่อว่าอะไร
เออ
อิติดังนี้จบละ
ฮะ ไปอีกนิดหนึ่งไปอีกนิดหนึ่ง อมัจจาแปลเหมือนเดิมแหละอมัจจาเตอมัจจา
เตมจารอว่าหมัดทั้งหลายเหล่านั้น อาหังโสกับคุณแล้วอิติว่า
เออเทวะ
เทวะข้าแต่พระองค์ผู้สูงจิตเทพ
อายัง
นาที
อายังมัที
อายังนาที อันว่าแม่น้ำนี้
จันเทียนนามะ
จันทภา จันทภาคา ชื่อว่าจันทภาคา
นามะ นามะด้วย
นามะ
ชื่อว่าจันเทียน
จันทภาคานามะชื่อว่าจันทภาคา อิติอย่างนี้
ครับอ้าวต่อไปพระราชาถามว่าไง ราชา หน้าต่อไปอีกนิดเดียวนิดเดียว ราชา
ราชาณพระราชาปุจฉิ ตรัสถามแล้วอิติว่า
ครับ
ปริมาณัง อปริมาณ
อัสสานัตยา
อัสสานัตยาแห่งแม่น้ำนั้น จริงอย่างไรอิติดังนี้
เออ เตยมจา
เตยมจาอันว่าอมาตย์ทั้งหลายเหล่านั้นอา อาหสุกลับทูลแล้วอิติ ว่าเทวะข้าแต่พระองค์ผู้สูงเทพ
เทวะ โยชนัง
นังอารายุโยช
อ่าคัมภีระ
คัมภีระโตปีโดยส่วนลึกบ้าง
อ่า
บุทุละโตปีโดยส่วนกว้างบ้าง
อ่าอิติ
อิติดังนี้
อ่าเสสังวจนัง อีกนิดเดียวเอง เสสังวจนัง
เสสังวจนังคำว่าคำที่เหลือ
ปริมะ
ปุริมะสะทิ สัง ที่
เป็นเช่น
เป็นเช่นกับด้วยคำมีใน ในก่อนเอวะนั่นเทียโหติย่อมเป็น
อ่า ปนะ
อนะ
นี่นี่จบแค่ตรงนี้จบแค่ตรงนี้ก็เลิกเลยอ่ะ
ไหนมองไม่เห็น
เออจบแค่ปักคันธินี่แหละอ้าวปนะ
ปนะ โดย
ก็
ว่า
ส่วนว่าอาราชา
ราชาพระราชา ทิสวาทรงเห็นแล้ว
มาติง
นทิงซึ่งแม่น้ำมังนี้
อ่าอนุต เหมือนเดิม
อนุสรันโต ทรงตามระลึกถึงอยู่ สังฆานุสติง
ติง
ติง
ซึ่ง
ซึ่งสังฆานุสติอิติว่า
อ้าวสุปฏิปันโนอ้าวนมือสวดสวดจบก็จบเลย อ้าวสุปฏิปันเอาประมือสวยๆประมือ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปัน
โนภะคะวะโตสาวกสังโฆ
โยายปฏิปัน
โนภะคะวะโตสาวกสัง
โฆสามีจิปฏิปันโน
ภะคะวะโต
สาวกสังโฆยะติตังจัตตาหันมานี่ยะติตังจัตตาริปุริสยุคานิอาตสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาว โฆอาหุนยโยปาหุนยโยทักขินยโยอัญชลีกรณิโยอนุต ปุญญาเขตังโล
กา
สาติเอาอิติดังนี้เป็นต้นเอาว่าเลย
อิติ
ดังนี้
อิติดังนี้เป็นต้น
ปักขันธิ
ปักขัน
แล่น
ปักขันธิ เสด็จแล่นไปแล้ว
อ้าวพอแล้วแค่นั้นแหละ ไปเขียนต่อ เนี่ยแค่เนี้ย พี่ฝนเอาหันหน้ามองมองหน้าพี่ฝนหน่อยเออเก่งกว่าพี่ฝนอีก อ้าวไปไปเขียนต่อ อ้าวใครเสร็จแล้วสองยานั่งหาว ถูกหรือเปล่า ฮะ ถูกหรือไม่ถูก ไหนมาดู เออไหน คนอื่นไหนไหนอ่ะในปากกาหลวงพ่อ ปากกาสีแดงแรงฤทธิ์ไหนเดี๋ยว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 อย่า อย่าเพิ่งปวดเยี่ยว เออเดี๋ยวตรวจก่อนเอาไปเยี่ยวก่อนก็ได้ เขียนให้สวยนะครับ คุณเจมส์ใช้มือนะจ๊ะ ตุลาสมหวัง พยายามใช้มือเขียน เออ ใช้มือเขียนนะจ๊ะ สงสารคนตรวจมั่งขยับแว่นสามครั้งแล้วยังไม่เห็นแววเลย <coughs> อ้น อ้นตั้งใจเขียนนั่นเนนอ้นตัวหนังสือเหมือนนั่นเจมเลยเนี่ย ตัวหนังสือเนนเหมือนนั่นเจมเลย ไหนอยู่ตรงไหนเนี่ย อันนี้มันปัญหาไวยากรณ์เมื่อเช้า ใช่เหรอเออไม่ใช่นี่หว่า
เสี้ยววินาทีที่ได้พบเจอ เรื่องแปลผมถนัดแต่เรื่องเขียน
อืม เออ
โอ้
เน่นเก่งอยู่แล้ว เนี่ยคุณทิพย์
เป็นจีครับ
เออเจ้าหญิงทิพย์เขาบอกว่าโอเคค่ะเนี่ยเขาจะเขียนมาส่งแล้ว เขียนเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาเลย เออค่อยๆเขียนมานะจ๊ะนะครับ ใครเสร็จแล้วก็มาส่งได้เลย ตั้งแต่วันนี้ไปเขียนเช้าเขียนบ่ายเขียนเช้าเขียนบ่าย คุณซิลก็จะให้แปล ให้คุณซิลแปลคนเดียว ซิล แปลมา
ให้หมดเลยนะ
หนึ่งหน้าเลย เออหนึ่งหน้าเลย เน้นไม่ต้องเขียนเขียนเฉพาะไวยากรณ์ตอนเช้า ตอนบ่ายให้ดูมาหนึ่งหน้าเอาหนึ่งอะไรเนี่ย หน้าสามสิบเก้าหนึ่งหน้าเลย เห็นหนึ่งหน้าขนาดแปลเมื่อกี้เกือบสองหน้ายังแปลได้เลย เออเก่งอยู่แล้วเก่งไปหมด
นี่เห็นหน้าหน้าตอนนั้นนี่รู้สึกแบบจะร้องนี่น้ำตาจะไหลเลย
เออเออเออเดี๋ยวหลวงพ่อมีกระดาษทิชชู่ให้
นี่
จาก
อะไร
ตอนแปลแรกๆแปลหน้าสิบสี่
ไปเอาน้ำ
ปัจจุบันนี้
ป้าหวัง
แปลถึงหน้า
พ่อป้า
ป้าหวัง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 
จากตอนนี้แปลถึงนี่แล้วอ่ะอาจารย์ อาหวัง
จะ จะจะบอกว่าป้ายันกับปากมันลั่นไปป้าหวัง เออไปเอาน้ำป้าหวังมา
ป้าไปเอาน้ำป้าหวัง
คนละแก้วแก้วละสิบบาทก็พอแล้ว แก้วละยี่สิบชั้นไม่หมดหรอก ป้ายันมาหรือยัง บ่ายสองแล้วมาแล้ว
มาบ่ายสอง
เออ
เอาลูกเวลา
เหลือครึ่งชั่วโมงอะไร เอออะไรสาธุครับพ่อหลวงอะไรพ่อหลวง
ใช่ โอ โอ น้ำป้าป้าหวัง น้ำป้าหวัง ไม่ยังยัง
<coughs>
เรียกป้าหรือเปล่า ถ่ายรูปให้ด้วยถ่ายคลิปให้เลย
เออ ปีนี้ ปีนี้มีมีหวัง มีหวังอยู่ห้ารูป หลวงพ่อมีความหวังอยู่ห้ารูป เออ ถ้าได้หกรูปยิ่งดี
นี่นี่
นั่นน่ะอยากขยับถ้าขยับแล้วมันจะ นอนอะไรใครส่งอะไรมา อรุโนไทยมาจากไหน
บอกหวังเลยบอกหวัง
เอาอนุโมทนาทุกท่านทุกคนโดยเฉพาะคนที่ อะไรสาธุครับพ่อหลวง
นี่เห็นที่หลวงพ่อโพ
ไม่ใช่ ฮะห้องหลวงไม่ใช่
ได้เห็นที่หลวงพ่อโพด้วยในรู้แล้วจะเป็นยังไงที่เคยคุมหัวแล้วก็จะมีได้เห็นแค่ลูกตา
เนอ นะคุณ สาธุนีสาธุเจ้าข้าอนุโมทนา
ไปดูใน
ต้องถ้าดูหนึ่งพัน
ในใต้คอมเมนต์
เดี๋ยว
ถ้าส่งหนึ่งพันอ่ะ
เดี๋ยว ยอมบ้านโนนสุวรรณที่เพิ่งเลิกเรียนมสองไปเขาจะมาบวชเรียนกับเนนด้วย
เอาบอง
ใครไม่รู้จำชื่อไม่ได้ อยู่บ้านโนนสุวรรณ เรียนเรียนถึงมสองแล้วก็หยุดเรียนเฉยๆ เดี๋ยวเขาจะมาบวชเรียนกับเราเขาจะบวชภาคฤดูร้อน ภาคฤดูร้อนจะเหลือเยอะหลายรูปละ มีหลายรูปจะบวชเรียน
ปีนี้ดูซิจะมีคนบวชเรียนไหมครับ
ปีนี้
ในปีหน้า
น่าจะถึงร้อยเหมือนเดิม
หวังว่าจะได้กุญแจมาสีแดง
นะ ไม่มีมีอยู่แต่ว่าเอาแต่ค่าอุปชาก็พอแล้ว ค่าอุปชาค่าค่าสวดค่าอะไรดำเนินการโครงการเขาตลอดสิบกว่าวัน อะไรพระสงฆ์ก็ เพื่อถวายจัดถวายวิทยากรจัดถวายพระอุปชาอะไรต่างๆตลอดงาน รูปละ หนึ่งพัน บาท รูปละ หนึ่งพัน บาท สามเณรก็เจ็ดร้อยแม่พ่อขาวแม่ขาวก็ห้าร้อย ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่มีก็ไม่เป็นไรขอให้ได้บวช สำหรับคนที่ จน ไม่มีตังก็สามารถมาขอผ้าไตรไปได้บวชให้ฟรี เผื่อว่าใครอยากจะทำบุญด้วยญาติพี่น้องผูกข้อไม้ข้อมือมา เออก็เอามาทางนี้ก็จะทำหมื่นสองหมื่นก็แล้วแต่คุณ เพื่อมาดำเนินงาน อย่างไรก็ตามก็บวชให้ฟรีอยู่แล้ว เอาส่งเสร็จแล้วส่งดิ ไหนเสร็จหรือยังซิว
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ใกล้เห็นใกล้ตั้งแต่เช้าแล้วเนี่ย
ดี มาอีกเยอะไหม จะต่อแล้วใครหรอว้า เนี่ยใกล้จะเสร็จหนึ่งรอบแล้วหลวงพ่อ
ฮะ
ใกล้จะเสร็จหนึ่งรอบแล้ว
เหรอ ใกล้ตอนไหนเห็นใกล้ตั้งแต่เก้าโมงเช้าตอนนี้บ่ายสองแล้วยังใกล้อีก เออเอามาเอามาส่งครับเหลืออีกหนึ่งใช่ไหม
ไม่ นี่รอบรอบใกล้จะใกล้จะครบหนึ่งรอบแล้ว
เออเอาเอาแค่รอบเดียวพอแล้วมาอ่านให้หลวงพ่อฟังด้วย
อ่านทั้งหมดที่เขียนมาเลย
ครับ แค่นั้นแหละ และ เนนเป็นคนเขียนเองก็ต้องอ่านออกอยู่แล้วเพราะเจ้าของเขียนเอง เออยกเว้นแต่เนนไม่ได้ใช้มือเขียนมันจึงอ่านไม่ออก
เนใช้ปากค่ะ มีมีกงแมวแมว เนใช้ปากกับตา
เออ เหมือนเหมือนตุลาใช้อะไรเขียนไม่รู้
ตัวใช้ดอก
กรุณาใช้มือนะจ๊ะ สวยๆฝึกเขียนสวยๆเลยเขียนสวยๆเหมือนแน่นมาร์อ่ะดูที่หลวงพ่อเขียนให้ดูอ่ะสวย
เออเนี่ยเนี่ยดูดูดู
ให้ตุลาดูสิหลวงพ่อเขียนสวยไหมน่ะ
ดูเนี่ย
ไม่สวยเลยอ่ะ มันเติมคำว่าไม่
ไหนหลักฐานเติมคำว่าใหม่ มาเติมคำใหม่
ซี ดี ดีด็อกด็อกเอ
มีคนไปยืมแล้วจ้า
นอนเห็นไหมหนูหลวงพ่อเฉลยมานั่งเขียน ไม่แน่นะแน่นะหลวงพ่อเฉลยขยันด้วย ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บหลวงพ่อเฉลยสอบผ่านโอ้โห เหมือนหลวงพ่อทองสอบผ่านประโยคแปดปัจจุบันเรียนประโยคเก้า อายุแปดสิบกว่าแล้วหลวงพ่อทอง นะเดี๋ยวโดนกระจกนะโดนกระจกข้างหลังนะ
เห็นหลวงพ่อนั่งเอ้ยโพสต์นั่นด้วยเออพระพุทธเจ้านั่งนั่งสมาธิใต้ต้นโพ
แล้วยังไง
แล้วพระพุทธเจ้าก็ค่อยใหญ่ขึ้นเรื่อยๆฮะ
แล้วอะไร พุทธเจ้าอะไรนะ
พระพุทธเจ้านั่งนั่งสมาธิแล้วก็ค่อยใหญ่ขึ้นเรื่อย
เหรอ เนนเห็นเหรอ
ๆครับ แล้วเลยก็กดไลค์แล้วเลยก็เห็นอะไรด้วยไอ้สอนตกนรก คนโดนเผาไหม
นะ เออนะนั่นไอ้คนโดนเผามันชื่ออานาวิน
ไม่ใช่เลย
อนาวินเวียงทรายใช่ไหมครับ
เออใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่จ้อ
อานาวินจงกลาง อ้าวเสร็จแล้วส่งนะครับ เน่นเก่งอยู่แล้ว นนตุลายังเขียนไม่ได้เลยเนาะ
เขียนได้แล้วหนึ่งคำ คำดูถูก เนี่ยหวังหวัง หวังว่า
นนหลวงตาจะเสร็จแล้วเนาะ
ได้
ตา สีขาว เป็น
หวังหวัง
เป็นเพียง
เขียนทุกวันนะเท่ากับว่าเราอบรมทุกวันเลย
ตลอดสาม
ไม่ ไม่เชิงอบรมอะไรมากมายให้มาเขียนดูเขียนดูเขียนทุกวัน อันไหนสงสัยค่อยมาถาม เหลือเวลาอีกสองเดือนครึ่ง สองเดือนครึ่งนี่น่าจะ น่าจะสุดยอดแล้วสำหรับคนขยัน สำหรับคนขยันน่ะสุดยอดเลยล่ะเตรียมความพร้อมได้สบาย สำหรับคนขี้เกียจก็สุดยอดเหมือนกันเตรียมความพร้อมที่จะตก คุณฝนล้างห้องน้ำบ้างลูกข้างๆสงสารห้องห้องหน้าห้องเนนอ่ะคนที่อยู่หน้าห้องเนนอ่ะ ห้องกระจกนั่นอ่ะเขาเหม็นถึงห้องกระจกเลย ข้างๆห้องเนนอ่ะทำความสะอาดเลย ขัดหน่อย ฮะ เออนั่นแหละขัดขัดเลย ถ้าไม่มีอะไรหาไม่มีอะไรไอ้ที่ขัดห้องน้ำก็มาขอได้ เอาไปราดแล้วก็ขัดให้มันสะอาดเลย ใครเขียนเสร็จแล้วส่งนะจ๊ะ เห็นไหมล่ะคนที่เขียนเสร็จเขาก็เดินลาดตระเวนสบายใจ คนมันเก่งใช่ไหม เดี๋ยวพรุ่งนี้จะต้องเพิ่มให้ เอา
ทำไมเป็นอย่างนี้
เอา หมาเห่าใคร เอาเนี่ยนะ
นี่ขอหนึ่งสองสามสี่พ่อ
ครับ
สามสามเก้านะ ไม่ใช่สามเก้านี่ขอหนึ่งสองหนึ่งสองสาม หลวงพ่อให้เน้นแค่สองบรรทัดผมว่าเน้นท่องแค่สองบรรทัดหลวงพ่อไม่ถือ
หรือจะเพิ่มให้สองหน้าก็ได้
ไม่เอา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 แค่สอง